ใส่ผักลงไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับพี่น้อง มาพี่น้อง มื้อนี้มานะครับ ก้อยกะปูนะครับ กะปูดิบ กะปูสดๆ ครับ กับบรรยากาศนะครับ ด้านหลังบรรยากาศเขื่อนสิรินธรพัทยาน้อยนะครับ มานะครับ มาเบิ่งวิธีก้อยครับ นี่เป็นกะปูหินนะครับ มาพี่น้องมานะครับ ก้อยแบบเป็นๆ เลยครับ ใส่พริกลงไปเลยครับ ข้าวคั่ว ผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาครับ ขอโทษขออภัยสำหรับผู้บ่กินดิบนะครับนะ ก้อยกะปูหินนะครับ กับบรรยากาศพัทยาน้อยนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ นี่ครับ ครับ ใส่หอม ใส่ผักลงไปครับ คนครับ อันนี้ ชิมครับ แซ่บพี่น้อง แซ่บ มาครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับ ก้อยปูหินสดๆครับกับบรรยากาศพัทยาน้อยนะครับ ริมเขื่อนพัทยานะครับ เขื่อนสิรินธรนะครับ
แม่หนูใส่รองเท้าได้ไหม
ใช่หรอบ่ บรรยากาศริมเขื่อนนะครับ อากาศเย็นสบาย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับร่ำรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ